ไม้เท้าเจ้าเสมือนเป็นเพื่อนแท้ มาช่วยแก้ปัญหาคราคับคัน
เมื่อถึงวัยหลักหกก็ถามหาเพื่อนแท้อย่างไม้เท้า เป็นบทเพลงที่ศิลปินแห่งชาติชินกรไกรลาศได้แรงบันดาลใจแต่งขึ้นเมื่อเกือบสามปีก่อนค่ะ ครั้งรู้สึกว่าตัวเองเริ่มโรยรา ตั้งชื่อตามเนื้อหาเพลงว่าไม้เท้าเพื่อนแท้ แสดงถึงธรรมชาติในชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ ข้อคิดในเพลงนี้ยังทำให้ศิลปินนักแหล่เตรียมร้องเป็นพิเศษในคอนเสิร์ตรวมพลคนรักวินัย หารายได้ช่วยเหลือวินัย พันธุรักษ์ แม้มาคนละทางเพลง แต่ในฐานะศิษย์ร่วมบ้านครูพยงมุกดา ทำให้ทั้งคู่มีไมตรีและช่วยเหลือกันมากว่า ห้าสิบ ปี ในวันที่เพื่อนรุ่นน้องล้มป่วยจากโรคไต จึงพร้อมเป็นกำลังใจสำคัญ
วินัยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือใครนะครับแม้กระทั่งที่ผมป่วยอยู่ก่อนวินัยเนี่ยนะครับ จริงๆผมป่วยก่อนวินัยครับ แต่คราวนี้อาการป่วยผมเนี่ยมันมันไม่รุนแรงเหมือนของคุณวินัย พันธุรักษ์ วินัยก็เคย เอ่ยปากเหมือนกันว่าเขาจะจัดคอนเสิร์ตช่วยผม
ต้นฉบับเสียงหวานทุ้มนุ่ม สมกับเป็นหนึ่งในนักร้องนำ The Impossible ความรักในเพลงทำให้วินัยโลดแล่นในวงการมากว่า ห้าสิบ ปี สร้างเพลงอมตะมากมาย ทั้งสิ้นกลิ่นดิน ชู้ทางใจและชำมะเรียง แม้ในวันป่วยก็ยังขยันซ้อมร้องเพลง ไม่เคยห่างจากวงการ ในวัย หกสิบเก้า ปีเป็นผู้จัดการตัวเองและเดินทางรับร้องเพลงทั้งงานราษฎร์งานหลวง จนได้รับฉายาสุภาพบุรุษนักร้อง เพราะไม่เคยเกี่ยงงานช่วยเหลือเพื่อนร่วมวงการและงานสังคม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
การป่วยหนักอย่างไม่ทันตั้งตัวยังเป็นกรณีตัวอย่างของศิลปินอาวุโสที่แทบไม่มีปัจจัยเสี่ยง แต่ก็หนีไม่พ้นโรคที่มาตามวัย ชวนให้เพื่อนศิลปินอีกนับสิบคนค่ะ ร่วมพูดคุยหาแนวทางช่วยเหลือ เป็นที่มาของการจัดคอนเสิร์ตหลายงาน ทั้งที่จัดโดยมูลนิธิสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคม ที่วินัยเป็นรองประธานกรรมการอยู่ และหน่วยงานอื่นๆ หวังให้การร้องเพลงที่รักเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ และเป็นความสุขต่อผู้ฟัง นี่คืออีกแรงสำคัญที่เร่งเขียนเพลงใหม่ เป็นกำลังใจในวันงาน สดใสรุ่งโพทอง เพื่อนร่วมวงการดนตรีที่ทำงานสาธารณประโยชน์ด้วยกันมาเกือบ หก ปี
ตอนนี้หยิบปากกามาจ่อแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะอุบไว้นิดหนึ่ง แต่แน่นอนครับเพลงนี้จะออกมาไม่ใช่เพลงโศกเศร้าเป็นเพลงเอ่อเป็นเพลงเหมือนกับบรรยาย ชีวิตของคุณวินัยว่าได้ร่วมงานการกุศลได้ร่วมงานจิตอาสาอะไรต่อมีอะไรบ้างแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแล้วก็แน่นอนแล้วครับอาจจะกระทบบ้างเราจะเอานิสัยของวินัย พันธุรักษ์ซึ่งเวลาทำงานนี่ทำงานแบบไหนจริงจังแค่ไหนยังไงอยู่ในเพลงนี้ทั้งหมดซึ่งเดี๋ยวอุบไว้นิดนึงวันที่สองนี่แน่นอนครับผมได้ร้องให้ฟังแน่นอน
ของผมนี่ก็ท่านก็จะแนะนำและท่านก็จะมีงานให้ผมไปแสดงอยู่เรื่อยๆก็เลยรักท่านมากเคารพท่านมาก พอวันที่สองเนี่ยก็ไปเจอที่หน้าโรงก็ได้นะฮะที่โรงละครแห่งชาติใกล้ๆสนามหลวงนะครับก็ศิลปินก็จะมาประมาณห้าสิบกว่าท่าน นะครับโดยประมาณ นักร้อง อ๋อก็แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาบริจาคให้แก่ อาจารย์วินัย พันธุรักษ์ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ
ผมไปไปงานเนี่ยผมไปไปจะไป จะไป ไปทำอะไรมากมาย ไปร้องเพลง สามสี่ เพลง ไปร่วมกับคนอื่นเขาก็ไปช่วยให้เขามีรายการขึ้นนะครับ แล้วก็ไปขยายผล แล้วก็ทำอย่างนี้มาตลอดชีวิต ก็ทำงานด้วยความสุข ทำงานด้วยความสุข ทำมาตลอดชีวิต แล้วก็เพื่อนฝูงเยอะแยะ คอนเสิร์ตเนี่ยทางเพื่อนๆนะครับจะเป็นคนจัดให้ผม ผมก็ไม่ไม่ทราบละเอียดเท่าที่ควรแต่ก็ทุกคนอยากช่วยอยากมีน้ำแสดงน้ำใจ ผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่เพราะว่ามีจัดหลายแห่งหลายที่ก็ เขาก็อยากอยากทำให้
วินัย พันธุรักษ์ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ต้องฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง มีค่าใช้จ่ายสูง และมีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับคอนเสิร์ตรวมพลคนรักวินัยจะจัดขึ้นวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ ที่โรงละครแห่งชาติ จากนั้นยังมีคอนเสิร์ตอีกหลายงาน เช่นมหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลช่วยเหลือวินัย พันธุรักษ์ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม และคอนเสิร์ตเพื่อวินัย พันธุรักษ์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่หอประชุม ที โอ ที แจ้งวัฒนะ
สัญญากับพี่เอง